มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการเปิดตัวรถไฟฟ้าหลากหลายประเภท ได้แก่ รถบัสไฟฟ้า เก้า คัน รถเก๋งไฟฟ้า แปด คัน รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สามสิบ คัน และรถนำชมไฟฟ้า หนึ่ง คัน สนับสนุนระบบขนส่งมวลชนภายในมหาวิทยาลัย พร้อมขับเคลื่อนนโยบายการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอย่างเต็มรูปแบบ และส่งเสริมให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคม ที่มีมหาวิทยาลัยเป็นผู้นำไปสู่เป้าหมายแห่งความยั่งยืน
เรื่องของ transportation เรื่องการขนส่งการเดินทางในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญส่วนหนึ่งของการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็พยายามส่งเสริม เช่น เรื่องการใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ ส่งเสริมให้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยก็มีแต่ของเก่า เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีการ รักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนี้เรื่องการเดินทางของนักศึกษา ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราก็มีรถรถบัสไฟฟ้า บริการนักศึกษาเนี่ยจำนวนมากทีเดียว เพราะงั้นรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของมหาวิทยาลัยเองของนักศึกษา นะเราก็เน้นมุ่งเน้นให้ใช้ รถ รถไฟฟ้า เพราะว่าจะได้เป็นการป้องกัน เรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้เป็นต้นนะ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังคำนึงถึงวิธีการที่นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายในการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวในด้านต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน อาทิ ด้านสถานที่และโครงสร้างพื้นฐาน ด้านพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้านการจัดการของเสีย ด้านการจัดการน้ำ ด้านการขนส่ง ด้านการศึกษาและวิจัยด้านความยั่งยืน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับจาก ยู ไอ Green Metric World University Ranking สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในอันดับ แปดสิบเอ็ด ร่วมของโลก อันดับ หก ของไทย และมหาวิทยาลัยสีเขียวภาคใต้ของไทย อันดับที่ หนึ่ง ติดต่อกัน ห้า ปีซ้อน โดยเฉพาะในด้านการบริหารจัดการการขนส่งเพื่อความยั่งยืน มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับที่ ยี่สิบ ร่วมของโลก และอันดับ สอง ร่วมของไทย การดำเนินงานตามนโยบาย Green University ที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังส่งผลให้มหาวิทยาลัยมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เป็นที่ประทับใจแก่ผู้มาเยือน และเป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง ในการตัดสินใจเลือกเรียนของนักศึกษาใหม่